บอกผู้ปกครองตรงๆว่ายินดีรับสอนมีความรู้มีความสามารถได้แค่ระดับหนึ่งนะก็ไปด้วยกัน คือถ้าเกิดคุณแม่ไม่หยุด
อืมไปด้วยกัน
ผมก็ไม่หยุด เราเดินไปด้วยกัน โดยเฉพาะตัวผมเนี่ยเวลาสอนไปแล้วเนี่ยวันนี้ไม่สำเร็จมันไม่สบายใจ มันจะกลับไปทบทวนตัวเองว่าวันนี้เราทำอะไรไปทำไมมันทำไม่ได้ทำไมไม่สำเร็จเราต้องเอาให้ได้ เราก็ต้องกลับไปหาวิธีในการที่เราจะหาทางสอนให้ได้ ครูต้องมีความหลากหลาย มีลูกล่อลูกชนสูง
ครูสอคะ ปัจจุบันทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้เป็นเจ้าของโรงเรียน Music Arcadia School นะครับ แล้วก็หน้าที่ก็คือบริหารโรงเรียน
อืม
แล้วก็เป็นครูสอนหลักด้วยนะครับ
สอนดนตรี
สอนดนตรีนะฮะ โดยเฉพาะเด็กพิเศษเนี่ย โรงเรียน Music Arcadia ของผมที่ผมทำเนี่ยสอนเด็กพิเศษ
อืม
รับเป็นแบบเป็นทางการเลยว่าเราเราเปิดรับสอนเด็กกลุ่มนี้อยู่
มีที่มาที่ไปยังไงถึงได้ให้ความสนใจในด้านของเด็กพิเศษ
เราต้องย้อนไปถึงตอนเริ่มเป็นครูใหม่ๆก่อนที่เป็นครูจริงเราเรียนมาทางด้านการเป็นนักดนตรี
อืม
ผมเป็นนักดนตรีกลางคืนนะฮะ แล้วก็ อยากชอบสอน อยากจะสอน แล้วก็อยากจะเป็นครูสอนที่ชัดเจนมากว่าผมอยากจะสอนเด็กอนุบาล
ตอนนั้นน่ะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมทำไมมีเป้าแบบโฟกัสไปที่เด็กอนุบาลเลย
ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าเราอยากลงสอนเด็กอนุบาล เวลาไปสมัครสอนที่โรงเรียนเนี่ย แล้วก็บอกสมัครในในระบุในใบสมัครเลยว่าเราขอสอนเด็กอนุบาล เราชอบ
อืม
เราอยากจะทำตรงนี้ ก็ได้สอน แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีเด็กพิเศษเรียนร่วม
อ
มันก็เลยทำให้เราเริ่ม
ื ม
ได้เก็บประสบการณ์จากตรงนั้นนะแล้วก็พัฒนาต่อยอดมา
สมัยก่อนเคยได้แบบรู้จักเด็กพิเศษบ้างไหมคะ ก่อนที่จะมาเจอตอนเรียนร่วม
ไม่รู้ครับ
เรียนร่วม ไม่เคย
ไม่รู้ครับ ก็ไปเจอหน้างานเลย
ความน่ารักที่เจอทำให้ประทับใจอะไรคะตอนนั้น
คือเราทำกิจกรรมเนี่ยเบื้องต้นเราก็เราก็โฟกัสไปที่เด็กปกติของเราเนี่ยแหละ เออเขาเขาก็ขยับเข้ามาร่วมวงกิจกรรมกับเราได้ ทั้งที่ตอนแรกเราก็กังวลอยู่นะว่าเราจะสอนได้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อา
พอทำไปทำมาแล้วเด็กก็ชอบเข้าร่วมกิจกรรมได้ง่ายนะครับ อาจจะเจอในเคสที่ชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วด้วย
อา
ไม่ได้เป็นเสียก็ค่อนข้างที่จะราบรื่น จุดประกายว่าเอออย่างนั้นเราพยายามออกแบบกิจกรรมที่เอื้อให้เขาสามารถร่วมกิจกรรมได้มากขึ้นหน่อยมากขึ้นหน่อย แล้วก็
อืม
ค่อยๆต่อยอดพัฒนาขึ้นมา
เอ๊ะ อย่างในส่วนของดนตรีที่ครูสอเอามาใช้ในเด็ก แล้วก็เด็กพิเศษเนี่ย
ครับ
มันแตกต่างยังไงกับดนตรีที่เขาใช้ในการบำบัด
ถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยเราเราคิดในแง่ว่าดนตรีเนี่ยมันไปตอบโจทย์ในเรื่องของการช่วยพัฒนาการเขาอย่างไร
อืม
คือไม่ได้มองเลยว่าเราจะสอนวิชาดนตรียังไงแต่ว่ามัน
อืม
เนื่องจากว่าเด็กค่อนข้างเล็ก การใช้กล้ามเนื้อก็ยังไม่คล่อง
อืม
ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ค่อยดี มือตาสัมพันธ์ก็ยังไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นการไปโฟกัสว่าจะสอนวิชาดนตรีเล่นเครื่องดนตรียิ่งเป็นไปได้ยากมากในเด็กอนุบาล
อืม
งั้นพัฒนาการตามวัยเนี่ยมันควรจะเป็นในเรื่องของการพาเขาเคลื่อนไหว สร้างสรรค์กับจังหวะดนตรี
อืม
เออ พอทำแล้วเราเห็นว่ามันไปช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของพัฒนาการทางด้านสังคม
ทักษะในการเข้าสังคม
ใช่ครับ
ของเด็กกลุ่มเนี้ย
ใช่ครับ มันตรงมากเลยเล่นด้วยกัน
อืม
อยู่ด้วยกัน
โดยใช้ดนตรี
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็พัฒนาการทางด้านร่างกายเขาได้เคลื่อนไหวตามศักยภาพที่เขาเป็นอยู่ ธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่ ได้วิ่ง ได้เล่น ได้สร้างสรรค์
อืม
นะครับ ได้สนุก แล้วก็ชอบ แล้วก็อยากที่มาเรียนดนตรี มันก็เลยทำให้เราเห็นในจุดที่ว่า อ๋อ ดนตรีมันไปช่วยเสริมสร้างพัฒนาการเด็กได้ดี เราก็พัฒนาต่อยอดมา อ๋อ ถ้าอย่างนั้นทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อยปุ๊บ เลยช่วงของอนุบาลเข้าสู่ช่วงประถมอย่างเงี้ย มันต้องคงจะมีเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยละ ว่าเราจะสามารถที่จะพัฒนาทักษะดนตรีเขาได้อย่างไร เราก็ค่อยๆคิด ค่อยๆต่อยอดขึ้นมา ค่อยๆพัฒนา
หมายถึงว่าครูสอก็พัฒนาตัวเองไปสอนประถมด้วย จากที่สอนอนุบาล
ใช่ครับ ใช่ครับ เราก็ต้อง เราก็ต้องตามขึ้นมาช่วยดู
แล้วเราก็จะเห็นพัฒนาการของเด็กกลุ่มนี้ด้วย มีความแตกต่างจากอนุบาลยังไง วิธีการสอน
ใช่ครับ
วิธีการที่จะให้ฝึกทักษะเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปไหม
เราก็ต้องปรับครับ ปรับปรับให้เข้ากับวัยพัฒนาการที่เขา
อา
ที่เขาเติบโตขึ้นมา
ครูสอบอกว่าก็ไม่เคยได้รู้จักเด็กพิเศษเลย ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวแต่ได้มาเจอตอนเป็นครูนี่แหละ จากการใช้วิชาชีพนี่แหละ แล้วก็ได้สัมผัสกับเขาจริงๆ แล้วก็ต้องใช้ทฤษฎีส่วนตัวในการปรับ
ครับ
กับแต่ละคนในการที่จะเอาดนตรีเข้าไปช่วยพัฒนาเขา
ครับ ก็เรียนทำไปเรียนรู้ไป ก็บอกผู้ปกครองว่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมไม่ยอมไม่ปล่อย
อืม
แล้วก็ผู้ปกครองก็ไม่มีทางเลือกเท่าไหร่
อืม
เพราะว่ามันก็ไม่มี ไม่มีที่ไหนรับสอน
ส่วนมากมันก็จะเป็นในส่วนของการบำบัดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ที่ ที่จะมีคือการบำบัด แต่ว่าถ้าเรื่องของการสอนตามโรงเรียนตามอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมี
แล้วทำไมอ่ะผู้ปกครองเขาให้ความสนใจในด้านนี้ยังไง
ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าดนตรีดีเนาะ ดนตรีช่วยพัฒนาเด็กได้ คุณหมอก็พูด ใครๆก็พูด นักการศึกษาก็พูด ก็เลยนิยมพาบุตรหลานมาเรียนดนตรี
อย่างครูสอก็ไม่ได้รู้จักเนอะ ก็ไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของเด็กพิเศษกลุ่มนี้
ครับ
ซึ่งอย่างเช่น ออทิสติก ดาวน์ซินโดรม หรือ แอล ดี ก็มีความแตกต่างในพฤติกรรมที่แตกต่างกัน ต้องยังไงสังเกต ต้องยังไงใช้หัวใจในการทำงานยังไง
บอกผู้ปกครองตรงๆว่ายินดีรับสอน แล้วก็มีความสามารถ
อืม
มีความรู้ มีความสามารถได้แค่ระดับหนึ่งนะ ก็ไปด้วยกัน คือถ้าเกิดคุณแม่ไม่หยุด
อืมไปด้วยกัน
ผมก็ไม่หยุด เราเดินไปด้วยกัน แรกๆช่วงแรกๆนะ เราเดินไปด้วยกัน เอ่อ บางอย่างเราก็ปรับพฤติกรรมไม่ได้ แก้ไม่ได้ แล้วผู้ปกครองก็แนะนำวิธีมา คุณหมอก็แนะนำวิธีมา อย่างเงี้ย เราก็ อ๋อ ใช้วิธีนี้ อ๋อ พูดแบบนี้
เอาหมายถึงว่าผู้ปกครองก็บอกเราด้วยเราก็เรียนรู้กับเขาไปด้วย
จะ อาแล้วก็ ใช่ แล้วก็ฟัง แล้วก็คุยกันนะว่าผมยังจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ แล้วก็สะท้อนไปว่า <tsk> ยังไม่ได้
อา
มันทำไม่ได้ ยังมี
ค่ะ
ยังมีเรื่องอารมณ์ตรงนี้อยู่ ทำตรงนี้แล้วเขาไม่ยอมทำ ยังแก้ไม่ได้นะฮะ
อา
ผู้ปกครองก็ไกด์มาว่าอ๋ออาจจะเป็นในเรื่องแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็ทำไปก็ปรับไป
เพราะฉะนั้นอย่าง อ่ะ ถ้าสมมุติมองตรงกลางเนอะ ตรงกลางคือเด็ก อันนี้คือผู้ปกครอง อันนี้คือครูสอ
ครับ
ร่วมมือกันจับมือกันทั้งสามฝ่ายที่จะไปด้วยกัน
ครับก็ไปด้วยกัน ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นบางพื้นที่ที่เขาก็ไม่มีอารมณ์ในการที่จะสอน หรือไม่มีจิตใจในการที่จะแบบ เอ้ย เนี่ยอย่างโฟกัสมาที่เรื่องของเด็กพิเศษเงี้ยเหมือนมันมีเป้าอยู่แล้วเงี้ยบางคนเขาถึงได้แบบไม่เปิดรับ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้เวลา มันต้องใช้ความใจเย็น
โดยเฉพาะตัวผมเนี่ยเวลาสอนไปแล้วเนี่ยวันนี้ไม่สำเร็จมันไม่สบายใจมันจะกลับไปทบทวนตัวเองว่าวันนี้เราทำอะไรไปทำไมมันทำไม่ได้ทำไมไม่สำเร็จเราต้องเอาให้ได้เราก็ต้องกลับไปหาวิธีในการที่เราจะหาทางที่จะสอนให้ได้พาพาเขาหลุดจากตรงนี้ไปให้ได้
เพราะว่านอกจากเนี่ยสอนในเรื่องของดนตรีซึ่งถ้าเป็นเด็กทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะมีความเรียนรู้บางอย่างที่มันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
แต่พอมาเป็นเด็กพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นน้อง แอล ดี หรือออทิสติกอะ สมมุติว่ารูปแบบในการสอนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ครับ
มันต้องแบบเฉพาะบุคคลเลย
แล้วครูต้องมีความหลากหลายมีลูกล่อลูกชนสูง
ยังไงไอ้ลูกล่อลูกชนที่ครูสอบอกเมื่อกี้
โอ้ยมันหลายอย่างประกอบกันนะ
อย่างเช่นอย่างเช่น
หลายอย่างประกอบกันนะครูต้องมีความเป็นเป็นเพื่อนคุยเป็นเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนตลกครูต้องมีความเป็นเชิญยิ้มบางทีเราเราสอนแล้วเราอินเกินไปเราเราเราพยายามที่จะเอาให้มันได้
อืม อยากให้เขาได้
เออแล้วเราจริงจังปุ๊บพอมีสติรู้ขึ้นปุ๊บเฮ้ยเราต้องถอยกลับเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนมูดออกไปเพื่อที่จะให้มันผ่อนคลายแล้วค่อยๆพากลับมาใหม่ค่อยๆหาทางเข้าใหม่
ต้องกลับมา อืม เคยมีความคิดล้มเลิกไหมคะ?
โอ้ยไม่เลยไม่เคยคิดเลยกลับตรงกันข้ามนอกจากไม่เคยคิดแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังพยายามที่จะทำอย่างไรที่ให้คนเขาเห็นศักยภาพที่เราทำเห็นศักยภาพของเด็กอะที่เราทำขึ้นมาเนี่ยคือผมทำโมเดลให้ดูแล้วว่าไอ้ต้นแบบที่เราทำมาเนี่ยตั้งแต่เด็กอนุบาลประถมมัธยมมหาลัยจนไปทำงานเนี่ยเรามีรูปแบบการเรียนการสอนแบบเนี้ยแล้วเราสามารถพัฒนาเด็กได้จริงผมเปิดอบรมฟรีให้ครูเขาเข้ามาดูเข้ามาสัมผัสเข้ามาเนี่ยผมถ่ายคลิปไว้ให้ดูให้เป็นตัวอย่างแล้วอธิบายให้เขาฟังว่าผมทำอะไรทำอย่างไรอยากให้ครูมีใจในการเปิดรับเด็กกลุ่มนี้เข้าไปสอนเด็กจะได้มีทางเลือกในการเรียนได้มากขึ้น
อืม อืม
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าครูเปิดใจเนี่ยพัฒนาเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยเด็กของเราจะมีโอกาสได้เยอะขึ้นและไม่จำเป็นต้องเดินทางมาหาผมผมเริ่มคิดค้นขึ้นมาที่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นความท้าทายว่าเราต้องหาเครื่องดนตรีที่เหมาะกับเขาอย่างที่บอกว่าผมเริ่มมาจากศูนย์ไม่มีต้นแบบไม่มีหลักสูตรให้เราดู
อืม
ไม่มีตัวอย่างให้เราเห็นเพราะฉะนั้นทุกอย่างเปิดเกิดจากการทำคิดทำคิดทำคิดปรับไปเรื่อยปรับไปเรื่อยแล้วจนมาเจอว่าใช้อันนี้แหละแล้วเราก็พัฒนาต่อยอดมา ถ้าเราพาเขาออกคอนเสิร์ตได้นะ พาเขาโชว์เวทีได้เนี่ย โอ้โห มัน มันว้าวมากเลย ผู้ปกครองน้ำตาลุ
อืม
น้ำตาไหลเลยแบบ โอ้ ชื่น ชื่นใจ
อืม
ไม่คิดว่าเด็กจะทำได้ บางคนแบบมาไกลมาก
ความท้าทายในการสอนเด็กพิเศษเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
มันท้าทายทุกคนนะฮะ เพราะมาจากศูนย์ทุกคน
ทราบมาว่ามีวิธีคิดในการที่จะสร้างเป็นต่อยอดให้เด็กได้อย่างยั่งยืน
ครับ
ในการใช้ดนตรีเป็นอาชีพ
คือมันต้องชัดให้กับน้องๆ คือ คือเวลาเราทำมานานเนี่ย เด็กรุ่นแรกๆที่ทำมาเนี่ย ก็ค่อยต่อยอดทักษะความสามารถขึ้นมาเนี่ย พอตอนอนุบาล มันก็ต้องไปติดขัดตรงว่าจะเข้าปหนึ่งที่ไหนได้ พอจบประถม มันก็ไปติดขัดตรงนี้ว่าจะเรียนหาโรงเรียนไหนเรียนต่อมัธยมได้
อืม
เหมือนกัน พอไปมัธยมปลาย มันก็จะติดตรงที่ว่ามหาลัยไหนจะเรียนดนตรีอะไรตรงนี้ได้
อะไร อืม อืม
เนี่ย เราก็ผ่านประสบการณ์ทุกช่วงทุกขั้นตอนมา ซึ่งมันยากทุกขั้นตอน แต่ว่าไอ้ช่วงที่เราเด็ก ไอ้นั่นคือเรื่องของการเรียนในระบบนะฮะแต่ว่าในทางดนตรีเราก็พัฒนาเขาต่อยอดมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ต่อยอดเข้ามาเรื่อยๆ จนเราก็พยายามพัฒนาทักษะเขาขึ้นมาจนถึงม.ปลายที่จะเข้ามหาลัยได้เนี่ย ช่วงแรกก็หาที่เรียนไม่ได้ในมหาลัยนะ เราก็เลยคุยกับผู้ปกครองว่าอย่างนั้นเราลองมาทำเป็นโมเดลสองอย่าง หนึ่ง เราเรียนการสอนเพื่อที่จะเตรียมตัวเพื่อจะสอบเข้ามหาลัย สอง เราพัฒนาทักษะอาชีพ ถ้าไม่มีมหาลัยรับ เราก็ฝึกทักษะอาชีพเรา
อืม
สมมุติว่าจบมหกแล้วยังหาที่เรียนไม่ได้ อย่างนั้นมาเรียนกับผมต่อเนื่องอีกสี่ปี ผมก็จะพยายามเก็บเพลง พัฒนาทักษะให้มันเข้มข้นขึ้น
อืม
พอสี่ปี สมมุติว่าสี่ปีที่คุณมาเรียนมหาลัย มาเรียนกับผมสี่ปีเนี่ย เราจะต่อยอดโดยการที่จะพัฒนาแล้วไปหางานทำกัน ก็มาในโมเดลเนี้ย ก็ตอนนี้กลับกันว่ามีบางคนได้เรียนมหาลัย แล้วก็จบละ
อืมแต่
แล้วก็ได้ทำงานจริงๆ
เออ ได้ทำงานในสายนี้ด้วยไหมคะ?
ได้ครับ ได้ครับ ตอนนี้มีอยู่สองคนเล่นอยู่ที่โรงแรมเคมปินสกี้
อืม
เล่นเปียโนเล่นเปียโนในล็อบบี้
เล่นอะไรคะอ๋อเปียโน อ๋อ
แล้วก็รุ่นน้องถัดลงมาก็ได้เรียนมหาลัย เรียนที่เกษตร เกษตรศาสตร์นะฮะ เรียนดนตรีอยู่อีก สี่ห้า คนนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดต่อไปที่ปั้นพยายามทำให้จบ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งที่อยู่ในช่วงม.ปลายที่กำลังดูว่าบางทีถ้าเรียนมหาลัยไม่มีที่ไหนรองรับไม่ได้เนี่ย
อืม
ก็ก็ฝึกอาชีพอย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะฮะ
อืม
ก็กำลังจะพัฒนาเขาขึ้นมา
เครื่องดนตรี ที่ฝึกให้กับเด็ก
เริ่มแรกเนี่ยผมใช้เครื่องเป่าเป็นหลัก ใช้เครื่องเป่าเช่นเมโลเดียน
ๆเช่น
ขลุ่ย
อ๋อ
แล้วก็
เล็ก ๆ ก่อน
ใช่เล็กๆก่อน เพราะว่าเด็กยังกล้ามเนื้อไม่ค่อยได้
อ๋อ
กล้ามเนื้อปากไม่ค่อยได้
อาก็ฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อ
ฝึกกล้ามเนื้อปากการใช้ลม การใช้ลิ้นอะไรพวกนี้นะครับ
อื ม
ค่อยๆ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาต่อยอดมาจากเมโลเดียนใช้มือเดียว มาเป็นขลุ่ยเรคคอร์เดอร์ใช้สองมือ
อืม
แล้วก็พอโตขึ้น บอร่างกายเริ่มสูงใหญ่ขึ้น บล็อกนิ้วเริ่มได้มากขึ้น ตาก็เริ่มอ่านโน้ตมากขึ้นนะครับเขาเริ่ม
อันนี้ก็ฝึกตาด้วยเนอะกล้ามเนื้อทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าอ่านโน้ตเราต้องดูต้องดูต้องดูดูโน้ตด้วย
อ่าที่อยู่บน
ใช่ครับ แล้วก็เวลาสอนกลุ่มเนี่ยเด็กนักเรียนเยอะ
ฝั่งนี้
ถ้าเด็กเขาอ่านโน้ตได้ เด็กเขารู้วิธีการเขาสามารถซ้อมให้ตัวเองได้ มันก็เป็นการช่วยเหลือตัวเองในในขณะเรียนได้นะครับ
ฝึกอ่านโน้ตด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เขาได้ไหมคะเด็กกลุ่มนี้
ได้ไม่ได้ไม่รู้เราทำไว้ก่อน เราเตรียมความพร้อมไว้ก่อน เด็กบางคนได้
อืม
เด็กบางคนมีความเข้าใจในเรื่องของการอ่านโน้ตงั้นถ้าเกิดว่าเราคัดกรองเบื้องต้นไปก่อนเราสอนไปก่อน สอนแบบปกติไปก่อน ให้เขาทำได้ไปก่อน แต่เด็กบางคนที่ทำได้ทำได้จากความจำเขาเห็นภาพ
อืมเห็นเป็นภาพ
แล้วเขาร้องโน้ตไป แล้วเขาเริ่มจำได้ว่านี่คือโดเรมีอะไรเงี้ยว่าไป จริงๆอ่านไม่ได้ แต่ว่าใช้การภาพจำ
อ่า
แต่ว่าทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยไม่แน่ บางทีมันไปพลิกตอนปสามปสี่เพราะว่าเขาเริ่มเรียนอ่านเขียนมากขึ้น
อ๋อ แล้วมีไหมคะแบบจากที่เมื่อกี้ครูบอกเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาได้ไม่ได้แต่เขาจำจำจำแล้วมันก็คือกลายเป็นพัฒนา
มันมีความเข้าใจ ทำไปก่อนทำไปก่อนใช่แล้วไปไปพลิกตอนปสามปสี่
อ๋อ
อ่าไปพลิกตอนนี้อ่านโน้ตเก่งเลย
อ๋อ
อ่านโน้ตเก่งเลย แล้วทุกวันนี้พัฒนาการเอ่อเรื่องการเป่าเมื่อกี้จากเมโลเดียนจากขลุ่ยมา
อ่าฮะขลุ่ย
เอ่อแล้วก็พอตัวโตมากขึ้น เริ่มใช้สรีระเริ่มตัวใหญ่มากขึ้นปุ๊บจากขลุ่ยก็เป็นแซกโซโฟน
อืม
ผมเริ่มคิดค้นขึ้นมาที่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นความท้าทายว่าเราต้องหาเครื่องดนตรีที่เหมาะกับเขา
แต่มันนึกไม่ถึงนะเพราะว่ามันดูเหมือนยากนะตัวแซกโซโฟนนะคะ
มันเออ อืม ใช่ อย่างที่บอกว่าผมเริ่มมาจากศูนย์ ไม่มีต้นแบบ ไม่มีหลักสูตรให้เราดู
อืม
ไม่มีตัวอย่างให้เราเห็นงั้นทุกอย่างเปิดเกิดจากการทำคิดทำคิดทำคิดปรับไปเรื่อยปรับไปเรื่อยแล้วจนมาเจอว่าใช้อันนี้แหละ
อืม
แล้วเราก็พัฒนาต่อยอดมา
อื
จนตอนนี้เด็กของผมเนี่ยเด็กพิเศษที่สอนอยู่เนี่ยใช้แซกโซโฟนเยอะมากนะ
ม จำกัดไหมคะว่าต้องเป็นเด็กประเภทไหนที่ถึงจะเป่าแซกโซโฟนได้
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยเด็กออทิสซึมมั่งเด็กดาวน์ซินโดรมมั่งมาลองดูก่อนนะเด็กเด็ก แอล ดี พัฒนาการช้าเงี้ยต้องมาลองดูก่อน คือถ้าบางทีมันเล่นไม่เล่นตัวนี้ไม่ได้ก็ไปเล่นตัวอื่น
เคยคุยกับผู้ปกครองไหมคะอันนี้มันคือการทำงานร่วมกันเนอะผู้ปกครองคุณครูแล้วก็เด็ก
คุยตลอดนะครับ
เขาบอกยังไงบ้างเขารู้สึกยังไงเวลาลูกกลับไปที่บ้านหรือเขาเห็นพัฒนาการของลูกเขาเป็นยังไง
ถ้าเราพาเขาออกคอนเสิร์ตได้นะ พาเขาโชว์เวทีได้นะ โอ้โหมันมันว้าวมากเลย
อืม
บางคนนั้น
ได้ไหมคะคิดว่าความสามารถ
ได้ครับได้ครับผมก็ทำตลอด ผู้ปกครองน้ำตาลุน้ำตาไหลเลยแบบโอ้ชื่นชื่นใจ
อืม อืม
ไม่คิดว่าเด็กจะทำได้ บางคนแบบมาไกลมาก
ในส่วนของเด็กที่ตอนนี้ที่เราแบบพอที่จะแชร์ให้คุณผู้ชมได้ฟังจากพัฒนาการแบบเอ้ยไม่รู้จะยังไงโตตอนนี้ไปได้ไกลแล้วมีไหมคะ
จะอ่ามีให้เยอะแยะเลยเนี่ยผมทำไว้ให้ดูเยอะแยะเลย แรกๆที่มาเริ่มเรียนตอนอนุบาลเนี่ย ต้องใช้คำว่าเป็นเด็กหลังห้องอะเนาะที่เราชอบเราจะไปทิ้งใครไว้ที่หลังห้องอะเนาะ
ค่ะ
เออเด็กของผมเป็นเด็กหลังห้อง เราพัฒนาขึ้นมาแบบเนี้ย ผู้ปกครองร่วมด้วยไม่ถอย
อืม
สู้แล้วก็เรียนมาตลอดเรียนต่อเนื่องพัฒนา
ต่อเนื่องของคุณครูสอ ครูสอนี่ต่อเนื่องขนาดไหนบ้าง
เป็นปีๆอะครับหลายปี
โอ้
เพราะในช่วงวัยอนุบาลเนี่ยมันยังมันยังไม่ค่อยได้เห็นอะไรหรอกครับ
อืม
เท่าที่ทำมานะครับอนุบาลยังไม่ค่อยเห็นเลยมันไปมันจะเริ่มพลิกช่วงประมาณสักปสองปสามปสี่อย่างเงี้ย
อืม อันนั้นเริ่มเห็นแววใช่ไหม
เรียนมาอย่างน้อยสักห้าปีแล้วเนี่ยมันเริ่มพลิกก็หมายความว่าผู้ปกครองก็ต้องมาเรียนต่อเนื่องตลอด
อืม
พัฒนาตลอด
ความท้าทายในการสอนเด็กพิเศษเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่เจอทั้งในส่วนของพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งในส่วนของสังคมเป็นยังไงบ้างคะ
มันท้าทายทุกคนนะฮะเพราะมาจากศูนย์ทุกคน แล้วเราต้องพัฒนาให้ต่อยอดขึ้นไป
การยอมรับของคนในสังคมด้วยใช่ไหม
ครับครับแต่พอดีผมทำมานานพอสมควรงั้นผู้ปกครองที่มาเนี่ยก็จะไว้ใจ แล้วก็จะเชื่อใจระดับหนึ่ง งั้นความกดดันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อย่างเงี้ยพอคุยแล้วเนี่ยนึกภาพคือเหมือนประมาณแบบ เด็กก็ยังอยู่ในวงโคจรที่เราเจอผู้ปกครองก็ยังอยู่ในวงโคจรที่เราเจอใช่ไหมคะตั้งแต่เด็ก จนโต มันมันเหมือนเราเคยเห็นที่แบบไปถึงฝั่งแล้วหรือยังเด็กพวกนี้
ก็ชุดแรกที่ทำก็คือจากตั้งแต่อนุบาลจนตอนนี้ได้ทำงานละ
เติบโตไปด้วยกันเลยอย่างนี้เลยเหรอคะก็ก็หมายถึงว่าครูสอก็ฝึกจากเขาด้วยเรียนรู้จากเขาด้วยเหมือนกัน
ก็เรียนกันตั้งแต่ ใช่ครับก็ไปด้วยกันเนี่ยแหละแล้วก็สอนเข้าไปชุดแรกที่สอนเนี่ยก็ตั้งแต่อนุบาลเนี่ยอนุบาลสองก็เป็นเด็กหลังห้องเนี่ย
อ๋อกลุ่มนี้เลย อ๋อ
พัฒนาจนถึงปุ๊บแล้วก็ส่งต่อให้ครูช่วยสอนช่วยพัฒนาต่อแล้วก็หาแนวทางจนสามารถเรียนมหาลัยแล้วก็หางานทำจนได้
ตอนนี้คือหางานทำแล้ว
ใช่
อ๋ออันนี้ก็ได้เห็นพัฒนาการ ในการเอาดนตรีเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือ
ครับก็เป็นก็เป็นแนวทางเป็นต้นแบบให้น้องๆว่าเออมาทางนี้นะเราทำให้ดูแล้วมันพอมันมีมันมีแววเป็นไปได้ละ
อื ม
เขามีที่ของเขา
ที่ของเขาคือ
เขามีตัวตนเขารู้สึกว่าเขาทำได้และเขาอยากจะทำแล้วมีพื้นที่ให้เขาได้แสดงออกแล้วผู้คนก็ชื่นชมแล้วก็ยอมรับ
อืม เพราะจริงๆศักยภาพเขามีอยู่แต่ว่ามันถูกซ่อน
ตอนนี้ผมทำเพลงขึ้นมาผมแต่งเพลงเองเป็นเพลงไทยแต่งแล้วก็ไปลองใช้แล้วก็กลับมาพัฒนาใหม่เอาไปใช้กลับมาพัฒนาใหม่งั้นเราก็ต้องหาเพลงที่ ร้องง่ายฟังคำสั่งชัดทดลองทำจริงเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ฟังนะฟังให้ดี ฉันมีเสียงให้เธอฟัง ฟังนะฟังให้ดีฉันมีเสียงให้เธอฟังทางซ้าย
อืม
ทางขวา ข้างหน้า หรือว่าข้างหลัง ข้างบน ข้างล่าง ตรงไหนนะช่วยบอกที
ปลายทางของการฝึกสอนดนตรีมองภาพยังไง อยากให้มี อยากให้ปลายทางของเด็กหรือว่าตัวครูมองว่าฝันคืออะไร
เขามีที่ของเขาอะ
ที่ของเขาคือ
เขามีตัวตนเขารู้สึกว่าเขาทำได้และเขาอยากจะทำแล้วมีพื้นที่ให้เขาได้แสดงออกแล้วผู้คนก็ชื่นชมแล้วก็ยอมรับ
อืม เพราะจริงๆศักยภาพเขามีอยู่แต่ว่ามันถูกซ่อน อาจจะแบบเล่นกันอยู่ภายในยังไม่ได้เห็นในมุมของคนข้างนอก
มันยังไม่มีใครทำเป็นเรื่องเป็นราวมันยังไม่มีใครมาช่วยกันทำเด็กเขามีเพียงแต่ว่าเรายังไม่มาจริงจังทำในเรื่องแบบนี้ครูดนตรีต้องเยอะแยะไม่ได้ลงมาทำไม่ได้ลงมาเล่น
อืม
มันไม่มีต้นแบบให้เขาเห็น
ครูสอคะในส่วนของปัญหาของการกระจายองค์ความรู้ด้านดนตรีแก่ครูเนี่ยเพื่อพัฒนาให้กับเด็กพิเศษตามโรงเรียนมันคืออะไร แล้วก็เราจะมีส่วนช่วยในเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง
ถ้าพูดถึงดนตรีคือหมายว่าในหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยมันมีองค์ความรู้เยอะแยะเลยที่เขาจะพัฒนา
อืม
นะฮะงั้นดนตรีก็เป็นส่วนหนึ่งกว่ามันจะเวียนมาถึงว่าโรงเรียนจะมีงบประมาณในการที่จะจัดอบรมจัด
อื
มันน้อยมากเลยมันช้ามาก
มช้าแล้วก็น้อยด้วย
อืม ใช่มันก็เป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้เรื่องของดนตรีที่กระจายลงไปเนี่ยมันน้อยแล้วตอนนี้ก็จะมีเรื่องเอ่อมีเรื่องสื่อที่เป็นอุปสรรคที่ผ่านมานะฮะงั้นปัญหาหลักก็คือสื่อเพลง
น่าจะ สื่อเพลงคืออะไรอะคะ
ก็คือเพลงที่ใช้กับเด็กอะกับตัวกิจกรรมที่เราลงสอนกับเด็ก
ค่ะ
ตรงนี้เมื่อก่อนนี้จะมีปัญหามากเลยเรามาหากิจกรรมพวกนี้ไม่ค่อยได้
อ๋อ
ที่หาได้คือก็จะเป็นพวกกิจกรรมเพลงของฝรั่งมันมีบางบางทีเป็นเพลงเพลงฝรั่งที่แปลก็ไม่ออก
อ๋อ
พอแปลไม่ออกปุ๊บบางทีการใช้งานมันก็ใช้งานยากแล้วก็เพลงพวกนี้ก็เป็นเพลงฝรั่งแล้วครูก็เล่นไม่ได้ตอนนี้ผมทำเพลงขึ้นมาผมแต่งเพลงเองเป็นเพลงไทยแต่งแล้วก็ไปลองใช้แล้วก็กลับมาพัฒนาใหม่เอาไปใช้กลับมาพัฒนาใหม่
กลุ่มไหนคะเด็ก
เป็นกลุ่มวัยอนุบาลจนถึงประถมต้นเนี่ยใช้ได้เลย
อ๋อ
มีเพลงมีกิจกรรมมีใช้สมมติเราเราเราสอนเรื่องการฟังทิศทางฟังนะฟังให้ดีอ่ะปิดตาก่อนนะฮะปิดตา
อืม
ทดลองทำจริงเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ก็คือกิจกรรมเนี่ยผมเริ่มจากการแต่งเพลงเราออกแบบกิจกรรมก็คือต้องการที่จะฝึกการฟังทิศทางซึ่งเด็กก็จำเป็นให้ฝึกทิศทางถูกไหมทิศทางซ้ายทางขวาเนี่ยฮะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะปกติครูก็สอนอยู่แล้วพอเราได้โจทย์เนี่ยปุ๊บเอองั้นเรามาสอนเรื่องทิศทางงั้นเราก็ต้องหาเพลงที่ร้องง่ายฟังคำสั่งชัด
อืม
แล้วครูนำไปใช้ได้ง่ายโดยที่ต้นทุนต่ำอันนี้คือโจทย์ที่คิดอ่ะลองปิดตานะครับ
อืม อืม ค่ะ
ฟังนะฟังให้ดีฉันมีเสียงให้เธอฟังฟังนะฟังให้ดีฉันมีเสียงให้เธอฟังทางซ้ายทางขวาข้างหน้าหรือว่าข้างหลังข้างบนข้างล่างตรงไหนนะช่วยบอกทีลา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  ลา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  ข้างอะไรครับ
ซ้ายค่ะ
ถูกต้องครับข้างซ้ายเก่งมาก ข้างอะไรครับ
ข้างหลังค่ะ
ไม่ใช่ครับ
อืม ข้างบน
ข้างบนถูกต้องเก่งมาก
อืม
เด็กทำกับเด็ก
โดยครูจะต้อง
ทำ
ร้องได้
สอนแป๊บเดียวเด็กก็ร้องได้เด็กก็ทำได้
กำลังนึกภาพตามว่า ในห้องเรียนที่มีอย่างเงี้ยบรรยากาศที่มีดนตรี อ่ะมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะแต่เด็กจะไม่
ครับ
concentrate จะสนุก
ก็อย่างที่บอกสนุกจนเร้า
จะผ่อนคลายอ่า
บางทีสนุกเกินจะเร้าแล้วก็กรี๊ดกันก็
อ่าใช่ ใช
ใช่ไหมก็จะกลายเป็นหลุดไป
่ ใช่แต่อย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี้ย มันนั่งฟังยังไงต่อไปตรงไหน และทุกคนจะต้องเงียบเพื่อที่จะฟังสิ่งที่ครูสั่ง
นี่แหละครับทักษะสมองมันเกิดขึ้นเฮ้ยอะไรต่ออะไรต่ออะไรต่อมันจะทำให้เด็กตั้งใจฟัง
อืม อื
เพราะถ้าเราไม่ฟังแล้วเดี๋ยวเราจะตอบไม่ถูก
ม ไอ้นี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจหรือคุณครูสนใจ ยังไงได้บ้างคะติดต่อ
ครับ ครับใน Facebook ผมก็ได้ครับติดต่อส่วนตัวมาก็ได้ครับ
Facebook อะไรเอ่ยได้เลยค่ะ
สอเสือออ่าง
อืม
แล้วก็เว้นวรรคพาเพลินนะครับสอพาเพลิน
พาเพลินนึกว่าตอนแรกเพลินคือไปรับประทานอาหารอันนี้คือรับอันนี้คืออรรถรสทางหู สุดท้ายแล้วครูสอคะอยากให้ครูสอฝากถึง
ครับ
สังคมเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเด็กโดยใช้ดนตรีหน่อยสิคะปลายทางเนี่ยวันนี้เราเห็นแล้วว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพที่ยั่งยืนให้กับเขาแหละ
ถ้าเรามีใจในการเปิดพื้นที่ให้เขาได้เรียนรู้อย่างจริงจัง นะครับแล้วก็ไปด้วยกัน ครูผู้ปกครองกับเด็กไปด้วยกัน ไปได้ครับให้กำลังใจ <laughs> ในการที่เราจะพัฒนาตรงนี้ซึ่งซึ่งซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี้ยยาวนานมากยาวนานมาก
ยาวนาน นี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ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 